นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ได้หมด โควาซิชพร้อมท้าทายลงแย่งตัวจริงโรดี้ เดอะบอย มาเตโอ โควาซิชกองกลางป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทราบว่าการมาเล่นยังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมการแข่งขันกันภายในทีมเพื่อลงสนามนั้นสูงมาก แต่มองอีกทางประโยชน์ก็ตกอยู่แก่ทีม ดังนั้นโควาซิชขอท้าโรดี้เควินเดอบรอยน์ชิงไลน์อัพ สิบเอ็ด คนแรก โควาซิชย้ายจากเชลซีมาด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเซ็นสัญญา สี่ ปีถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นับเป็นพ่อค้าแข้งคนแรกของซิตี้ในตลาดซื้อขายรอบนี้ ซึ่งเขาได้เสื้อแข่งเบอร์ แปด ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากอดีตกัปตันทีมอิลคาย กุนโดกัน ซึ่งในฐานะเคยเล่นค่ายใหญ่แบบสิงห์บลูหรือเรอัลมาดริดมาก่อน แข่งไว้ ยี่สิบเก้ากะรัตจึงเชื่อว่ารับความท้าทายแบบเดียวกันยังรั้วเรือใบสีฟ้าไว้แน่นอน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติโดยการเปิดปากผ่านซิตี้ทีวี นับเป็นเอกสิทธิ์ที่คุณได้เล่นร่วมกับกองกลางกลุ่มนี้ที่บางรายจัดอยู่ในระดับดีที่สุดของโลก ผมเคยดวลกับโรดี้หมอนั่นคือผู้เล่นอันน่าทึ่ง เควินเดอบรอยน์ บาร์นาโดซิลวา ก็ผ่านมาแล้ว การอยู่นี่มันน่าพอใจมากกว่า ส่วนตัวแทบอดใจรอร่วมงานกับพวกเขาไม่ไหวแล้ว ผมจะพยายามสุดความสามารถบนสนาม ตำแหน่งที่ดีที่สุดของตัวเองคือกองกลางตัวซ้าย แต่ท้ายที่สุดก็มักขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมเป็นผู้ตัดสินใจ ว่าคุณต้องลงเล่นตรงไหน ผมค่อนข้างยืดหยุ่นได้ แต่แง่ล่ะว่าแกจะบอกผมว่าต้องการให้เล่นแบบใด มันยังเป็นสิ่งที่ผมอยากเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นนักเตะที่ดีขึ้น นอกจากนี้โรดี้ เดอะบอย บาร์นาโดซิลวา ซิตี้ยังมีฟิลโฟเดน คาวินฟิลิป โคพาเมอร์ ที่เล่นกองกลางได้ นอกจากนั้นก็ยังมีข่าวกับนักเตะอย่างดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมอีกคน เรียกว่างานนี้โควาซิชก็พร้อมเต็มที่ที่จะลงบู๊เพื่อแย่งตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงจากนักเตะอย่างโรดี้ เดอะบอย และบาร์นาโดซิลวา เชื่อมือป๋า โควาซิชหวังเป๊ปช่วยให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ มาเตโอ โควาซิชหวังพัฒนาขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีกว่าเดิม ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังย้ายมาค้าแข่งกับแมนซิตี้ มาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชีย ยืนยันว่าการมาอยู่ร่วมกับซิตี้พร้อมบอกว่าเป็นการย้ายสังกัดที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ดีที่สุดในโลก และหวังว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะช่วยพัฒนาเขาให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตามรายงานจาก Manchester Evening News เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นี่เป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม และผมแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มต้นกับซิตี้ โดยโควาซิชกล่าว ใครก็ตามที่ได้ดูทีมนี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปจะรู้ว่าพวกเขาเก่งแค่ไหน สำหรับผมแล้วพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลก ถ้วยรางวัลที่พวกเขาได้รับนั้นชัดเจนสำหรับทุกคนที่ได้เห็น แต่พวกเขาก็เป็นทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดเช่นกัน การได้ร่วมทีมนี้เป็นความฝันของนักฟุตบอลทุกคน ผมยังมีการเรียนรู้อีกมากมาย และการพัฒนาที่ต้องทำ และผมรู้ว่าภายใต้การบริหารงานของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผมจะสามารถพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ ซึ่งมันน่าตื่นเต้นมากสำหรับผม แผนของผมในตอนนี้คือพักผ่อนราว สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ ผมต้องการช่วยให้สโมสรนี้อยู่ในจุดสูงสุดและคว้าถ้วยรางวัลมากขึ้น โดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีกล่าว ส่วนไอตอร์ซีกี้เบคิริสไตน์ผู้อำนวยการการกีฬาของซิตี้กล่าวว่ามาเตโอเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถเล่นหมายเลขหกหรือหมายเลขแปดเพราะเขามีประสบการณ์มากมายกับสโมสรระดับท็อปและเขาเข้าใจพรีเมียร์ลีก มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากที่จะนำเขาเข้ามาที่ซิตี้เพราะเขามีคุณสมบัติด้านเทคนิคและแท็กติกที่เรากำลังมองหาในแผงมิดฟิลด์ เขาเป็นคนที่เราเฝ้าติดตามมาอย่างยาวนานและเราประทับใจเสมอทุกครั้งที่เราได้ดูเขาเล่น ผมดีใจมากที่เขามาที่นี่ นี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรนี้ และผมตื่นเต้นมากที่จะได้ดูสิ่งที่เขาสามารถทำได้ร่วมกับเป๊ปและเป็นส่วนที่เหลือของ backroom ของเรา เรียกว่างานนี้โควาซิชก็หวานตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ หวังว่านายคงจะพัฒนาและสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมกับเรือใบสีฟ้านะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับความคิดเห็นของมาเตโอ โควาซิชในทัพเรือใบสีฟ้า คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน